ติดตามเบรกสุดท้ายของ Money Insight นะคะ อย่างที่คุณบอยเกริ่นไว้นะคะว่าเราจะมาเจาะลึกกันในส่วนของ BRT นะคะ รถเมล์ด่วนพิเศษนะคะ ที่ทางกรุงเทพมหานครจัดทำขึ้น เรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภค โดยเฉพาะคนที่ใช้รถใช้ถนนอย่างไร และจะส่งผลต่อการจราจรมากน้อยแค่ไหนบวกลบกันแล้วเนี่ยผลที่ได้ออกมาเป็นอย่างไรไปพูดคุยกันนะคะ กับทางด้านของรองศาสตราจารย์ดรธีรพงศ์วิกิตเศรษฐ์จากคณะพัฒนาการเศรษฐกิจ NIDA ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเฟิร์นสวัสดีครับคุณบอย
ครับ ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้าน
ค่ะ
รถเมล์ด่วน BRT นี่ก็มีกันมาสักหลายเดือนแล้วนะครับถ้าให้อาจารย์ประเมินสถานการณ์จนถึงตอนนี้เนี่ยถือว่าแก้ไขปัญหาการจราจรได้ตามจุดมุ่งหมายตั้งต้นไหมครับ
ครับเอ่อก็คือโครงการ BRT เนี่ยนะฮะซึ่งทางกทมเป็น
เจ้าภาพ
เจ้าภาพเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
วัตถุประสงค์หนึ่งที่ทางกทมได้ตั้งเอาไว้คือต้องการลด ปริมาณการจราจร
ครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ได้เปิดทดลองสายแรกสาทรราชพฤกษ์นะฮะสิบห้ากิโลเมตรกว่า
ครับผม
อืม สิบห้าจุดเก้า กิโลเมตร
ครับตอนนี้เราก็ลองมาดูนะฮะหลังจากที่ผ่านไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นบ้าง
ครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจสักนิดหนึ่งนะฮะก็คือไอโครงการ BRT เนี่ย ทางกทมได้จัดเลนทางขวามือไว้
อืม
ครับ
เพื่อให้รถ
ขวาสุดของของถนน
ใช่ใช่ครับก็ให้รถ
ครับ
BRT ผ่าน รถอื่นก็ผ่านไม่ได้ยกเว้นเป็นบางช่วงเท่านั้น
ใช่ค่ะบน
นะฮะ
ใช่ไหมฮะ
สะพานลอย
ใช่ครับ
หรือมีสองเลน
ซึ่งทางกทม ก็ได้ประเมินว่าปริมาณการจราจรเนี่ยมันคงลดลง
ใช่
ครับ
ผมก็คิดว่าปริมาณการจราจรนะฮะก็คงไม่ได้มีการไปนับ
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าถ้าสังเกตดูปริมาณการจราจรโดยรวมก็อาจจะลดลงได้
อืม
ครับ
อ่าตอนนี้
ในช่วงที่มี BRT
ใช่ครับแต่ตอนนี้มันจะมีปัญหาอย่างนี้ครับคือ รถเนี่ย เลนขวาสุดเข้าไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมฮะก็ต้อง
ใช่ครับก็ถือกั้นทิ้งไป
เข้าไปที่อีกสามเลนที่เหลือ
ค่ะ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีปรากฏการณ์อย่างนี้ว่าช่วง BRT เนี่ยรถจะน้อยวิ่งได้เร็ว
อื
อืมครับ
แต่ช่วงที่เหลือเนี่ยรถมันก็เข้าไปอัดกัน
ม
ใช่รถบ้านทุกคนก็ไปยัดกันอยู่ในนั้น
ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในสามเลนที่เหลือเนี่ยมันจะมีรถจำนวนมากขึ้น
ครับ ครับผม
ค่ะ
ถ้าลองผ่านไปอย่างผมเองก็เคยผ่านไปหลายครั้งนะฮะก็
ค่ะ
ครับ
พบว่าไอ้สามเลนที่เหลือเนี่ยมันก็จะ
หนาแน่น
หนาแน่นแล้วก็ติดขัดใช่ไหมครับ
อ
อืม
เพราะ
ืม
ครับ
ฉะนั้นเราก็อาจจะบอกได้ว่าเอ๊ะความสมดุลของจราจรเนี่ยมันขาดไป
มันยังไม่เกิด
คือก่อนก่อนที่จะมี
ค่ะ
BRT เนี่ยเราเลือกเลนได้
อือ
ครับ
ใช่ไหมครับ
หือ
ครับ
นะเวลาเราเลือกเลนได้ปริมาณการจราจรมันก็
คล่องตัวหน่อย
สมดุล
ค่ะ
ตอนนี้ พอมันเลือกไม่ได้แล้วมันเหลืออยู่สามเลนที่พวกเราจะใช้มันก็เข้าไปอัดในนั้นเพราะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นเราอาจจะบอกได้ว่าเกิดความไม่สมดุลขึ้น
อืม
อืม ครับ
นะฮะระหว่างเลน BRT กับ
เลนที่เหลือ
เลนที่เหลือ
ครับ
อืม
นะนี่ก็คือปัญหา
ครับ
นะฮะคือมันมันมันแก้ได้เลนเดียว
ค่ะ นั่นน่ะสิคะ
ครับ
นะฮะแต่ว่าเราต้องดูภาพรวมถ้าดูภาพรวมแล้วมันเกิดความไม่สมดุลขึ้นครับ
ค่ะความไม่สมดุลนี้สร้างปัญหาการจราจรให้มากขึ้น
อืม
หรือว่าลดปัญหาที่เกิดขึ้นคะอาจารย์
อ่าก็คือถ้าเรามองตามแนวคิดของเศรษฐศาสตร์
ครับ
การใช้รถเนี่ยมันมีต้นทุนถูกไหมครับ
ครับผม
ค่ะ
ได้ทั้งประโยชน์ได้ทั้งต้นทุน
ค่ะ
นะฮะประโยชน์ก็คือเราก็รู้อยู่แล้วเราต้องการเดินทาง
ความสะดวกสบาย
นะความสะดวกสบาย
ครับผม
ตอนนี้เราลองมาดูซิว่าต้นทุนของเรามีอะไรบ้าง
ค่ะ
ฮะ
ซึ่งทุกคนก็คงตระหนักดีนะฮะเวลาเราใช้รถมันก็มีต้นทุนที่เกี่ยวขึ้น
ครับ
เกิดกับที่เกิดขึ้นจากการใช้รถก็มีอะไรครับมีน้ำมัน
ครับ ค่าน้ำมัน ค่าเสื่อมของรถ
ค่าเสื่อมนะฮะค่าบำรุงรักษา
ครับผม
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วก็ค่าเสียเวลา
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ อันนี้สำคัญ
อ่าแต่นี้ค่าเสียเวลาเนี่ยเเราลองดูถ้าหากว่าเรา นำรถเข้าไปในช่องทางใดช่องทางหนึ่ง
อืม
ครับ
แล้วมันติด
อ
ครับ
นะฮะ
ืม
ไอ้ค่าน้ำมันค่าต่างๆมันก็เพิ่มขึ้น
ก็ถูกเผาผลาญไป
ค่าเสียเวลาก็เพิ่มขึ้นด้วย
เพิ่มขึ้น
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่ารถมันติดมากขึ้นในเลนที่เหลือต้นทุนนี้
สูงขึ้น
มันก็สูงขึ้น
ค่ะ
ครับ
นะฮะ ตอนนี้มันมีอีก ต้นทุนหนึ่งซึ่งเราอาจจะไม่ค่อยตระหนักนัก
อืม
แต่ว่าในทางเศรษฐศาสตร์แล้วเรามองว่าอันนี้เป็นต้นทุนที่สำคัญนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็คือเวลาเรานำรถของเราเข้าไปในในช่องจานจราจร
ครับ
มันทำให้รถติดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ฮะ
นั้นการที่เราเนี่ยนำรถของเราเข้าไปในช่องจราจรเนี่ย
อืม
มันทำให้คนอื่นเสียเวลาไปด้วย
อื
อ่าครับ
ถูกไหมครับ
ม
ครับ
ซึ่งความจริงเราก็บอกเอ๊ะไม่เกี่ยวกับเราเนี่ย
อ่า
อ่า
แต่ว่าจริงๆถ้ามองในแง่ของสังคมส่วนรวมอันนี้ก็เป็นต้นทุนหนึ่งถูกไหมครับเพราะว่า
ครับ ครับใช่
ค่ะ
เราทำให้คนอื่นติดไปด้วย
ติดมากขึ้น
อืม
นะฮะ
อืม
ไม่ใช่แค่เราเดือดร้อนคนเดียวเราก็เป็นสาเหตุให้คนอื่นเขาต้องใช้ใช้เวลามากขึ้นเหมือนกันครับ
อันนี้ ใช่ครับ ใช่ ครับแต่ว่าเวลาเรา คำนวณต้นทุนของเราเองเรามักจะไม่ได้ดูตรงนี้
เราจะมองเฉพาะตัวเรา
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ซึ่งอันนี้ในทางเศรษฐศาสตร์บอกว่าอันนี้เป็นต้นทุนที่สำคัญนะ
อืม
ค่ะ
เราต้องตระหนัก
อื
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นในหลักเศรษฐศาสตร์หลักหนึ่งก็บอกว่าไม่ว่าสินค้าอะไรก็ตามเนี่ย
ม ค่ะ
ครับ
เวลาเราจะให้คนซื้อเนี่ย เราคงต้องให้เขาทราบถึงต้นทุนที่แท้จริง
ที่เกิดขึ้นจริง
อ่าครับผม
นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้โครงการ BRT ตรงนี้เนี่ยที่ทำให้เลนอีกสามเลนติดขึ้น
ครับ
มันจะไปเพิ่มต้นทุนทั้งในแง่ของเราเอง
อืม
ครับ
ที่นักเศรษฐศาสตร์เรียกว่าต้นทุนเอกชนนะครับ
ค่ะ
ครับ ครับ
กับไอ้ต้นทุนที่เราทำให้คนอื่นเสียเวลาไป
อืมต้นทุนทางสังคม
อืม
อ่าอันนี้มันจะเพิ่มขึ้นฮะมันก็เคยเกิดมันก็เลยเกิดความไม่สมดุลขึ้น
ครับ ครับ
ค่ะ
นะฮะ
เพราะฉะนั้นทางออกที่อาจารย์มองไว้ว่าอย่างน้อยจะสร้างความสมดุลให้เกิด อาจจะไม่ใช่การจราจรที่ทุกคนจะไปได้เร็วเหมือนกันหมด แต่ในภาพรวมของสังคมเนี่ยเกิดความเท่าเทียมกันมากขึ้น อาจารย์มองยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ผมอยากจะ เรียนอย่างนี้นะครับ
ครับ
ก็คือถ้าเราลองดูซิว่าเอ๊ะหลักการทางเศรษฐศาสตร์ตรงนี้เนี่ย
ครับ
ได้มีการนำไปประยุกต์ใช้อย่างไรบ้างหรือเปล่า
ค่ะ
อืม
ในประเทศใดบ้าง
อืม
ฮะ
นะคือหลักการทางเศรษฐศาสตร์โดยทั่วไปก็คือว่าถ้าหากว่าเรา ยอมรับว่า เวลาเราขับรถไปเนี่ยมันทำให้เกิดต้นทุนทางสังคม
ค่ะ
ครับ
นะครับเราก็ต้องถามว่าเอ๊ะแล้วเราจะให้ผู้ที่ใช้รถเนี่ยตระหนักได้อย่างไร
ครับ
ว่าเขาเป็นคนที่ทำให้ต้นทุนนี้เกิดขึ้น
ครับ
ค่ะ
ปกติเนี่ยถ้าสมมุติเราผลิตสินค้าแล้วต้นทุนสินค้าเราเพิ่มขึ้นเราทำยังไงครับ เราก็ต้อง
ก็คิดราคาเพิ่ม
ขึ้นราคาใช่ไหมครับอันนี้อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะหลักคิดตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักคิดทางเศรษฐศาสตร์ก็คือเอ๊ะถ้าเป็นอย่างนี้
ใช่ครับ ครับผม ครับ
ถ้าส่วนไหนของผิวจราจรมีการติดขัดเยอะ
ฮะ
มีต้นทุนตรงนี้เยอะ
อืม
ครับ
ค่ะ
เราก็เก็บ
ค่าธรรมเนียม
ค่า ธรรมเนียมนะฮะ
อืม
อืม
ซึ่งภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า congestion charge
อือฮึ
ครับ
นะฮะก็
คือต่างประเทศก็มีเก็บอยู่แล้ว
ต่างประเทศมีเก็บบางประเทศก็หลายประเทศนะครับ
ครับ
ค่ะ อย่างเช่น
ผมยกตัวอย่างนะครับประเทศเพื่อนบ้านเรา
ค่ะ
สิงคโปร์
ครับ
อืม
ฮ่องกง
ครับ
ก็ก็มีการเก็บประเทศใหญ่ๆก็มีหลายประเทศนะครับเช่นลอนดอน
อืม
อืม
นะฮะเขาก็ได้มีการเก็บตรงนี้
ค่ะ อันนี้เป็นบางพื้นที่ที่เก็บไม่ใช่เอ่อในหลายๆในทุกๆพื้นที่ถูกไหมคะอาจารย์
อ๋อใช่ครับก็คือคงต้องมีการไปพิจารณาว่าเอ๊ะ
เส้นไหนติดมาก
ช่วงที่มันแออัดช่วงไหนนะฮะแล้วอาจจะเริ่มจากตรงนั้นก่อน
อ๋อเป็นบางช่วงเวลาด้วย
อืม
ใช่ครับบางแห่งก็เก็บตลอด
อ๋อ
ตลอดเวลา
นะฮะก็ก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์ของ
ครับครับครับ เพราะบางถนนก็ติดตลอดเวลา
แต่ละประเทศ
อ
เหมือนกัน
ครับ
ืม
ครับ
และอุปสรรคสำคัญในการใช้มาตรการนี้บ้านเราอาจารย์มองว่าอยู่ที่ตรงไหนคะ
เอ่อคงไม่ใช่เฉพาะบ้านเรานะฮะคงคง
ฮะ
หลากหลายประเทศเหมือนกัน
หลักๆหลายๆประเทศเขาก็จะเจอปัญหาเดียวกันนะฮะ ปัญหาหลักก็คือว่า ถ้าดูธรรมชาติของการเก็บมันเหมือนกันการเพิ่มภาษีใช่ไหม
ใช่
ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
นั้น
เพิ่มค่าใช้จ่าย
ถ้าเรามองทางด้านของการเมืองกับทางด้านของสังคมเนี่ย
อ่าถูกต้อง
นักการเมืองก็ไม่อยาก
นักการเมืองไม่ค่อยชอบใช่ไหมครับอะไรที่จะต้องไปขึ้นภาษีไปเก็บค่าธรรมเนียม
ใช่
ค่ะ
ครับ
นักการเมืองเขาบอกโอ้โหอย่างนี้
เสียคะแนนเสียง
เสียคะแนนนะฮะ
อืม
แล้วคนที่ถูกเก็บก็จะ
หลายคนก็อาจจะไม่เข้าใจในเรื่องว่าว่าตนเอง
อาจะไม่เข้าใจนะฮะแล้วก็อาจจะ
ตั้งตั้งต้นทุนขึ้นมา
ต่อต้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้คืออุปสรรคสำคัญ
ครับ
ตอนนี้ประเด็นสำคัญก็คือว่าเอ๊ะถ้าเรามองแล้วเราคิดว่าประโยชน์มันจะเกิดขึ้นจริงเนี่ยนะ
อืม
ค่ะ
เอ่อเราจะทำหรือเปล่า
อือฮึ
ผมขอยกตัวอย่างที่คิดว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อย่างในกรุงลอนดอนเนี่ย
ครับ
ได้เริ่มใช้ มาตรการนี้ตั้งแต่ปี สองพันสาม
อืม
ก็หลายปีมาแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
สมัยนั้นเนี่ยนายกเทศมนตรี มิสเตอร์ลิฟวิงสโตน
ครับ
ท่านก็ มองเห็นประโยชน์ของโครงการอันนี้นะฮะที่จะไปเก็บ congestion charge เนี่ย
ครับ
ค่ะ
ครับ
ท่านก็ได้เสนอเรื่องเข้าไป ปรากฏว่าถูกต่อต้านหมดเลยนะฮะ
อ่
อืม
ทั้งนักการเมือง
า ทั้งประชาชนด้วย
ทั้ง ประชาชนต่อต้านหมดเลยนะครับ
ครับ ครับ
แต่ท่านก็ไม่ได้ย่อท้อนะฮะท่านก็ผลักดันจนสำเร็จ
จนเกิด
อื
ครับ
ม
แล้วไปสักพักหนึ่งก็ได้มีการประเมิน ก็ปรากฏว่ามันได้ผลนะฮะไอปริมาณการจราจรอะไรต่างๆ
ค่ะ
มันลดลงมันมีความสมดุล
อือหือ
ครับ
มากขึ้น
ครับ
แล้วตอนหลังเนี่ยไอโครงการเนี่ยประชาชนในลอนดอนยอมรับนะครับ
อืม
อืม
มีการโหวตว่าจะต่อไหมก็ต่อ
อ๋อ เป็นระยะเวลาในการทดลองก่อน
ครับ
ใช่ครับ
ด้วย
แล้วก็พอเราเริ่มเห็นประโยชน์ประชาชนก็ยอมรับนะฮะตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ
อือฮะ
อย่างสิงคโปร์เขาก็มีของเขามานานมาก
อืม ค่ะค่ะ
ครับ ครับนิดนึงครับอาจารย์แล้วถ้าหากว่าชาร์จเงินมาแล้วเนี่ยเงินเอาไปทำอะไรครับ
ครับอันนี้ก็ก็เป็นประเด็นนะครับ ผมขอยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ
ครับ
เออมันมีประเทศเนเธอร์แลนด์
ค่ะ
ที่กำลังพิจารณาดูว่า คือเนเธอร์แลนด์เขาก็มี congestion charge เหมือนกันนะฮะ
ครับ
เงินนี้เข้ามาเนี่ยมันมาจากเรื่องของต้นทุนที่เกิดขึ้นจากการ
อืม
ใช้รถใช้ถนนใช่ไหมครับ
ครับครับ
ค่ะ
เออมันก็ควรที่จะเอามาทำอะไร
พัฒนา
พัฒนาตรงนี้
เกี่ยวกับเรื่องของรถและถนน
ของรถและถนนด้วยนะฮะก็เอามาใช้ได้
ค่ะ อืม
แต่ประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยเขาเขามองอย่างนี้ครับ ก็คือเขามองว่าเอ๊ะภาษีรถยนต์เนี่ย
ฮะ
มันก็เป็นส่วนหนึ่ง ซึ่ง เราอาจจะบอกว่าเอ๊ะมันมันเกี่ยวกับต้นทุนของการใช้รถจริงๆไหม
ครับ
ค่ะ
ก็บอกว่าต้องบอกว่าคงคงไม่ใช่หรอกมันเป็นเรื่องของการหารายได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ อือหือ
ฮะ
เพราะฉะนั้นทางประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ย วัตถุประสงค์อย่างหนึ่งที่เขากำลังพิจารณาตอนนี้ก็คือ เขาจะเอา ภาษีที่เก็บจาก congestion charge เนี่ย
ค่ะ
ส่วนหนึ่งเอาไปทดแทนภาษีรถยนต์ครับ
อื
อืม
ม
เพราะนั้นเขาก็จะไป
ครับ
ลดภาระ เรื่องของภาษีรถยนต์
ในการใช้รถ
แล้วก็เอา
ค่ะ
congestion charge เนี่ยไปเป็นรายได้แทน
ไปทดแทน
อืม
นะฮะอันนี้
อืม
ครับ
ก็เป็นตัวอย่าง
อีกหนึ่ง
แนวคิด
หนึ่ง
ทางออกได้ครับ
ด้วยแหมวันนี้ครบถ้วนทีเดียวขอบคุณอาจารย์มากนะ
นะครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
คะที่มาเชื่อมโยงเรื่อง BRT แล้วก็ Congestion Charge นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
เอาละครับก็เป็นมุมมองที่น่าสนใจนะครับวันนี้ครับยังมีอีกหลากหลายประเด็นที่เราต้องติดตามกันต่อมีอะไรบ้าง
ใช่แล้วค่ะ มีหมายข่าวเศรษฐกิจที่น่าสนใจนะคะ สอทจะสรุปแนวทางให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ โดยจะแถลงในวันนี้ด้วย รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้ผ่าน Money Channel ค่ะ
นอกเหนือจากนี้นะครับก็ยังมีอีกหนึ่งงานสัมมนาที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับเรื่องของสภาพภูมิอากาศแล้วก็ปัญหาอุทกภัยนะครับวันนี้ครับดร.อาจองค์ชุมสายณอยุธยานะครับจะเป็นผู้บรรยายซึ่งถือเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับเกี่ยวกับมหันตภัยน้ำท่วมโลกครับ
อันดับในการทุจริตของไทยนะคะ ถือว่าเป็นอันดับที่อยู่ระดับต้นๆของโลกนะคะ วันนี้เองท่านนายกจะเป็นประธานในการเปิดงาน Anti Corruption ด้วย ดังนั้นแนวทางในการแก้ไขปัญหานี้จะเป็นอย่างไร ท่านนายกจะออกมาแถลงในวันนี้ด้วยค่ะ
และหลังจากที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับอาจจะเปรยว่าจะมีการเก็บเงินดาวของคอนโดมิเนียมเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์นะครับเขาก็จะออกมาชี้แจงเช่นกันว่าตอนนี้ภาวะของอสังหาริมทรัพย์บ้านเรายังไม่มีฟองสบู่ครับ
นี่คือทั้งหมดของ Money Insight ที่นำมาฝากกันนะคะ หมดเวลาลงแล้วช่วงหน้าติดตาม Get Set กันต่อได้สำหรับภาวะการลงทุนเราทั้ง
ครับ
สาม คนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ